สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆที่ศรัทธาใน หลวงพ่อเดิมนะครับกรุวัดพนมรอกนะครับ ก็พี่ที่สะสมร่วมกันนะครับ พี่ที่ชื่นชอบพระนะครับ ผมก็วันนี้จะมาแนะนำแนวทางนะครับ หรือว่ามาแนะแนวทางดูพระแท้นะครับอ่าก็เบื้องต้นนะครับ วันนี้จะเป็นพิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์ หน้าฝรั่งนะครับ หรือว่าพิมพ์ บี หรือว่าบางท่านเรียกว่าหน้าหนุ่มนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับจากที่มองนะครับ ส่วนตัวผมนะ ผมจะชอบผิวแบบนี้นะครับ แต่ว่าพระเนี่ย มีผิวเนี่ยหลายแบบด้วยกันนะครับ ผิวเนี่ยหลายแบบด้วยกัน นะครับ ผิวแบบนี้ก็มีนะครับ หลายๆท่านที่เคยพูดนะครับ ที่ผมเห็นหลายอาจารย์หรือว่า คนที่เล่นพระหลาย ๆ ท่านบอกว่านะครับ พระหล่อเราจะไปดูพิมพ์ไม่ได้ จะไปดูพิมพ์ไม่ได้ ต้องดูเนื้อนะครับ แต่ส่วนตัวผมแล้วนะครับ เรารู้จักพิมพ์ไว้เบื้องต้นเนี่ย ผมคิดว่า มองพิมพ์ให้มันสวย มองพิมพ์ให้มันสมส่วน ผมว่าจบที่สุดแล้วนะครับ ผมก็จะมาแนะแนวทางนะครับ ย้ำออกตัวไว้ก่อนว่าเป็นแนวทางของอ้ำนะครับ ไว้เป็นกรณีศึกษาแล้วกันนะครับ เบื้องต้นนะครับสำหรับ พระรุ่นนี้นะครับ พระรุ่นนี้จากที่ผมเปรียบเทียบนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ B เนี่ยนะครับหนึ่งเลยนะครับ ต้องตัว ใหญ่นะครับ ใหญ่สูง ใหญ่สูงมากนะครับ หนานะครับ ดูครับทุกองค์เห็นไหมครับ ทุกองค์เนี่ยหนามากนะครับ นะครับ ส่วนมากแล้วจะสูงกว่า สูงกว่าพิมพ์ A นะครับ จะสูงกว่าพิมพ์ A นะครับอ่ะเราลองมาดูกันว่าจริงไหมนะครับ ส่วนมากแล้วจะสูงกว่าพิมพ์ A เห็นไหม สูงกว่าพิมพ์ A อันนี้ A ใหญ่บึกนะนี่ สูงกว่าพิมพ์ A นิดหนึ่งนะครับอ่าเฉลี่ยโดยประมาณนะครับ นี่ความ ความสูงเนี่ยประมาณสามเซนบวกลบนะครับ ก็อาจจะเป็นนะครับสามเซนลบมาประมาณมิลสองมิลนะครับ มันสามารถคลาดเคลื่อนได้สำหรับเรื่องความสูง อันนี้โดยค่าเฉลี่ยแล้วกันนะครับ น้ำหนักเนี่ยน้ำหนักเนี่ยต้องสิบห้ากรัมขึ้นเลยนะครับ จากที่ผมชั่งมาเป็นเพียงค่าเฉลี่ยของเอ่อของพระที่ผมมีนะ ผมลองมาชั่งแล้วเออโดยรวมแล้วมันเป็นแบบนั้นนะครับ เนี่ยหนึ่งเลยนะครับ ใหญ่ หนานะครับ ไม่ ผมยังไม่เคยเห็นตัวบางเลยนะ ผมผมที่จากที่ผมดูตรงนี้นะครับ ใหญ่หนานะครับ นี่ ใหญ่หนาบึกเลยนะครับ ส่วนทรงจะใหญ่ นะครับ และลองสังเกตมาหลายองค์แล้วนะครับ บริเวณหัวตรงนี้นะครับ ผมจะให้พี่ๆชมนะครับ บริเวณหัว บริเวณตรงนี้นะครับ จะต้องมีรอยบุบนิดนึงนะครับ เห็นไหมแบนๆตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ชมด้วยนะครับ นะครับ ทุกองค์นะครับ ทุกองค์ ทุกองค์นะครับ ทุกองค์นะครับ นะครับ เราต้องดูพิมพ์พระนะครับ ทุกองค์เลยนะครับ จะมี หัวบุบตรงเนี้ยนะครับหรือว่าหัวแบนเหมือนเด็กนอนนอนนอนกลางวันมากอะนะครับเหมือนเด็กเพิ่งเกิดใหม่อะไรเงี้ย นะครับแบบนี้นะครับลองจินตนาการตาม นะครับอ่านะครับ หัวจะต้องบุบบุบประมาณนี้นะครับ ทุกองค์เลยนะครับเยื้องเยื้องนะครับเยื้อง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 มาทาง อ่าถ้าเราหันหน้าออกเนี่ยเยื้องเยื้องมาทางซ้ายของเรานิดนึงนะครับนี่ เยื้องเยื้องมาทางซ้ายของเราบุบลงไปทุกองค์นะครับหนึ่งสูงนะครับสองเนี่ยต้องบุบนะครับต้องมีรอยคล้ายๆเหมือนรอยพิมพ์ที่มันแบนนะเนาะนะครับพิมพ์ที่มันแบนนะครับ อ่านะครับ แขน นะครับแขนหลังแขนเนี่ยแต่ละองค์เนี่ยนะครับ จะลึกมากนะครับลึกมากนะครับดูนะ บางองค์เนี่ยลึกลึกลงไปนู่นเลยบางองค์นะครับมีเนื้อเกินหรือว่ามีบอลขึ้นมาหรือว่าเป็นเนื้อปิ้นเกินขึ้นมาแต่ต้องลึกนะครับต้องลึกนะครับต้องลึกเลย นะครับต้องลึกอย่างนี้เลยนะครับถึงจะดีนะครับ นะครับผมเวลาผมเลือกผมจะเลือกแบบนี้นะครับแต่ส่วนส่วนตัวนะครับบางองค์อาจจะตื้นก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าจุดจ่ายตังค์ของผมเนี่ยผมชอบอะไรที่มันลึกๆชัดๆนะครับอ่า ก็ นี่ก็เป็นพิมพ์ B ตอนนี้ถือว่าเป็นที่นิยมมากเลยนะตอนนี้ถือว่าเป็นที่นิยมมากเลยนะครับอ่ามาดูตรงตัวหนังสือกันบ้างเดี๋ยวจะเลือกตัวที่แจ่มๆหน่อยแล้วกัน นะครับมาดูตรงตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือนะครับส่วนมากแล้วนะครับจะลึกมากนะครับ จะลึกมากพี่ๆชมนะครับ โดยเฉพาะตรงพอพานเนี่ยพอพานจริงๆมันลึกทุกตัวนะครับลึกลึกหมดทุกตัวเลยนะครับลึก ลึกมากนะครับโดยเฉพาะตรงสระอิเนี่ยมีการเขียนคำว่าสระอิลงไปนะครับสระอิทำให้เนื้อ นะครับ ปิ้นขึ้นไปนะครับเป็นเป็นการปั้นเนาะเป็นการปั้นเนาะนี่ ตรงสระอิตรงเนี้ยนะครับ พอเขาทำเป็นแบนเสร็จแล้วเนาะทำเป็นฐานเสร็จแล้วเขาก็เขียนลงไปสระอิพอเขียนคำว่าสระอิลงไปเนี่ย แบบพิมพ์ก็เลยนูนขึ้นไปนะครับเลยเกิดร่องลึก บริเวณนี้นะครับลึกมากและที่สำคัญตรงเนี้ยลึกมากนะครับลึก ลึกเหมือนมีอะไรมาปาดแบบนี้เลยเป็นร่องแบบนี้เลย นะครับนี่ นี่เป็นร่องเป็นร่องแบบนี้เลยเห็นไหม เป็นร่องเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งองค์ นะครับอย่างองค์องค์นี้ก็นะครับดูองค์นี้ นะครับองค์นี้เห็นไหมบริเวณตรงนี้ ตรงข้างบนนะครับตรงข้างบน หลวงเนาะลอลิงเนี่ยเห็นไหม ก็จะมีเนื้อที่เป็นเนินเนินเนินขึ้นมาแบบนี้บริเวณนี้ก็จะมีร่องนะครับมีร่องเหมือนกัน นะครับก็จะมีร่อง นะครับนี่ตัวหนังสือจะลึกทุกตัวแต่ส่วนตัวผมที่ผมมองว่าลึกเนี่ยจะเป็นพอพานพอพานนี่ลึกมากลึกมากจริงๆนะครับอ่า และอีกหนึ่งจุดนะครับที่เห็นเนี่ยอย่างอันนี้โดนตะไบออกไปอีกหนึ่งจุดที่มีทุกองค์นะมีทุกองค์นะครับจะต้องมีเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย ตรงข้างหลังเนี่ยนะ ตรงข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวผมให้ชม นะครับ อันนี้ในกรณีที่เราดูผิวไม่ออก นะครับดูผิวไม่ออกนะครับดูผิวไม่ออกหรือว่าเรานะครับดูดินไม่ออกนะครับเราก็ต้อง ดูตรงเนี้ยความคมนะครับถึงเราจะดูพิมพ์แบบชัดเจนไม่ได้นะครับเราแต่เราก็เลือกให้มันเป็นแบบนี้ซะนะครับเลือกให้มันสวยเลือกให้มันมีลักษณะแบบนี้ที่พบที่พบเจอนะครับแต่จริงๆไม่ใช่ว่าไม่มีแบบนี้จะเก๊นะครับอันนี้ผมไม่ได้ยืนยันว่าเก๊นะครับแต่ นะครับส่วนมากที่ผมเจอแล้วเป็นแบบนี้ผมก็เลยมาถ่ายทอดนะครับนี่ดูนะมันจะมีรอยเงี้ย ยับยับตรงเนี้ยจะเป็นเหมือนขุขะนะครับยับยับตรงเนี้ยทุกองค์เลยคมด้วย นะครับคมด้วยนะครับและบาง นี่บางองค์ก็จะมีจุดนะครับจุดแบบเนี้ยนะครับจุดแต่จุดผมลองสังเกตแล้วนะครับมันมีจุดทั้งลึกและไม่ลึกมันก็ไม่สามารถที่จะมาฟันธงได้ว่าเฮ้ยจุดตรงนี้มันคือจุดชี้ขาดไหมแต่ส่วนมากแล้วจะมีทุกองค์แต่บางอย่างองค์เนี้ยก็ตื้นเห็นไหมอย่างองค์นี้ก็ลึกนะครับอ่าจุดจุดจุดพวกนี้แต่อย่างบางองค์ลึกมาก นะครับแต่ผมจะเน้นเน้นไปจุดที่มันเห็นชัดเจนมากกว่านะครับอ่า นะครับลองลองส่องดูนะครับส่องตามกันนะพี่นะผมสะสมรุ่นนี้มาเนี่ยนะครับอันนี้เป็นชุดเก็บของผมทั้งหมดเลยนะครับสะสมมานะครับบางองค์นะครับหน้าตามันจะไม่เหมือนกันนะบางองค์นี่ปากสวยเลยนะครับ บางองค์นี่ปากสวยเลยนะครับนี่ นะครับบางองค์ก็นะครับบางองค์ก็ปากไม่มีนะครับปากไม่มีนะครับแต่ส่วนทรงร่องรอยการแต่งพิมพ์นะครับความสูงผิวพรรณนะครับได้ นะครับผมนี่และนะครับจุดนะครับที่ผมจ่ายตังง่ายที่สุดเลยคือคราบ คราบออกไซด์ต่างๆคราบขาวนะครับคราบไข ต่างๆนะครับที่ผมได้เห็นเป็นประจำนะครับสำหรับพระโซนผิวดำเนี่ยมันจะมีอาจะมีความเงาเนี่ยเห็นไหมตรงนี้อย่างตรงนี้เห็นไหม นี่นี่นี่ตรงเนี้ย นะครับบนบนบน บนเนื้อความขาวเนี่ยจะมีความเงา ความเงาเล็กๆนะครับนี่ความเงานี่เห็นไหม นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมันจะจ่ายตังง่ายคราบแบบนี้นะครับระยะเวลายาวนานมากนะครับสำหรับ ที่จะเกิดคราบแบบนี้และตอนนี้ก็ นะครับยังน่าจะยังทำไม่ได้นะครับสำหรับของเก๊ที่จะทำขึ้นมานะครับ การแต่งผิวพระเนี่ยมันมีมานานแล้วนะครับ เพื่อให้ดูเข้มขลังนะครับพระอันนั้นอาจจะเป็นพระเทก็ได้หรืออาจจะเป็นพระเกก็ได้ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นควรใช้วิจารณญาณตัดสินใจเองนะครับผมไม่ได้รับประกันเช็คพระแท้นะครับผมแต่ผมสะผมรับประกันพระผมเองนะครับว่าพระที่ผมขายไปเนี่ยแบ่งปันไปเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยนะครับรับประกันแท้ทุกองค์นะครับ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ค่อยได้แบ่งปันเท่าไหร่นะครับเน้นเก็บก่อนนะครับหายากมากพระแท้ผิวเดิมๆอย่างเงี้ยนะครับหูหายากนะครับส่วนตัวผมเนี่ยตามหาอยู่ทุกวันนะครับก็ถือว่าเป็นนะครับส่วนหนึ่งในการที่พี่ๆตัดสินใจแล้วกันนะครับอย่าลืมเรื่องตะไบอีกหนึ่งอย่างนะครับ
นี่คือรูปกรุวัดพนมรอกกับพระชินราชอินโดจีนนะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ
เรื่องตะไบเนี่ยนะครับตะไบเนี่ยต้องละเอียด นะครับเป็นแนว นะครับที่ ไปทางเดียวกัน นะครับไปทางเดียวกันอย่างเป็นละเอียดแต่ไม่ใช่ว่า สเปะสปะมันไม่ถูกต้องนะนะครับมันก็สามารถเกิดขึ้นได้แต่ส่วนตัวผมแล้วส่วนตัวอ้ำเนี่ยนะครับชอบอะไรที่มันละเอียดละเอียดเรียงตามกันไปนะครับจะดูเก่าดูเก่าในที่นี้คือจะไม่ได้มีแบบสะท้อนแสงเป็นสีใหม่ออกมาเลยนะครับจะเป็นความทึบนะพี่ดูนะเห็นไหม เนี่ยนะครับมันจะสัมผัสได้นะครับถ้าดูทุกวันนะครับคนสำหรับพี่ๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็ นะครับย้อนดูคลิปเก่าๆแล้วกันนะครับผมจะพยายามนะครับให้ข้อมูลอยู่เรื่อยๆนะครับหรือว่าท่านใดนะครับอยากจะรู้อะไรสอบถามอะไรนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาให้ นะครับอีกหนึ่งวิธีนะครับที่นะครับค่อนข้าง ยากเหมือนกันนะครับคือการดูดินนะครับดินถ้าคนที่ไม่เคยเห็นเนี่ยเห็นดินลักษณะเนี้ยก็จะ อ่ามันดินสามารถทำได้แต่ทีนี้ถ้าคนแม่นเนี่ยนะครับจะรู้เลยว่าเนี่ยคือดินพนมรอกมันจะมีเม็ดขาวเม็ดแดง นะครับและดินโดนน้ำจะฟูนะครับ นี่นะครับนี่คือการดูดินนะครับอ่า ลองลองเอาไปประกอบนะครับพิจารณานะครับในการซื้อขายนะครับส่วนตัวผมนะครับก็ เปิดแบ่งปันด้วยนะครับแต่ช่วงนี้ของใกล้หมดแล้วนะครับส่วนมากจะเน้นเป็น ให้ความรู้พี่ๆนะครับกดติดตามไว้ถ้ามีอะไรดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาแบ่งปันอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆครับที่ผ่านเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ นะครับเช่าหาให้สบายใจนะครับศึกษาให้รู้ด้วยตนเองแล้วพี่จะเช่าหาอย่างสบายใจครับขอบคุณมากครับ